หรอ เธอรีดก็พ่อบอกว่าไงลูกว่าวันนี้เรายุ่งแล้วก็จะรีบไป
แต่แค่การบ้านเลขเนี่ยนะ ก็เอามือขึ้นมานับสิ แต่ถ้ามือมันไม่พอก็เอานิ้วตีนขึ้นมานับทำไมแกถึงได้โง่ขนาดนี้ฮะ
โอ้พี่ ฉันก็คิดถึงพี่เหมือนกันจ้ะ ฉันอยากเจอพี่จะตายอยู่แล้วเนี่ย อืมจริงนะจ๊ะ อืมพรุ่งนี้เลยนะจ๊ะ
แม่กลับมาแล้ว
เย้ พ่อกับแม่กลับมาแล้ว พ่อกับแม่เหนื่อยไหม
เหนื่อยจ้า
แล้วหนูล่ะลูกวันเนี้ยไปเรียนเป็นยังไงบ้างสนุกไหม
สนุกมากๆเลยจ้ะ แม่จ๊ะช่วยสอนการบ้านหนูหน่อยสิจ๊ะ
โอ้ยเธอรีดแม่เพิ่งจะกลับมาเหนื่อยๆอ่ะอย่าเพิ่งกวนใจแม่ได้ไหมอ่ะ หนูทำเองไปก่อนนะ ถ้าเกิดทำไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวให้พี่อุ้งอิงสอน นะลูกนะ
ค่ะคุณผู้หญิง
อิง เดี๋ยวยังไงอ่ะสอนการบ้านน้องหน่อยนะ ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฝ้ายขึ้นไปอาบน้ำก่อนนะ ร้อนแล้วอ่ะเหนื่อยด้วย
ผมฝากไปเก็บเถอะ <laughs> เป็นไงบ้างลูก
พ่อจ๊ะ อีกสองวันจะมีงานโรงเรียนหนูได้ขึ้นเป็นตัวแทน ในบนเวทีด้วยนะจ๊ะ พ่อไปดูหนูได้ไหม
อืมเดี๋ยวนี้หนูเก่งขนาดนี้แล้วเหรอลูก เออแต่ว่าอีกสองวันน่ะ พ่อกับแม่น่าจะยุ่งมากลูกเพราะว่ามีงานสำคัญ ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวพ่อ ให้พี่อุ๋งอิงอ่ะไปดูแทนนะ อืม เอออุ๋งอิง เดี๋ยวจัดการพาน้องเทอริสเนี่ย ไปอาบน้ำแล้วก็พาเขานอนด้วยนะ พ่อขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะลูกพ่อไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมากเลยลูกเอ้ย
เอ้า รีบๆทำไปสิ จะได้ไปนอน ฮัลโหลค่ะพี่ อ๋อ ใช่จ้ะ ฉันเนี่ยคิดถึงพี่แล้วคิดถึงพี่อีก โอ้นอนฝันก็ยังคิดถึงพี่เลยจ้ะ
พี่
อะไร
หนูบวกเลขไม่ได้
บวกเองสิ
อ่ะ
อะไรนะจ๊ะพี่ อ๋อ
พี่ช่วยหนูสิ
คิดถึงโอ๊ย ทำไปสิ
มันยากอ่ะ
คิดถึงเหมือนกันจ้า
มันยากอ่ะ พี่ช่วยหนูหน่อย
ใช่จ้ะพี่
พี่
เทอริสลูกวันนี้พ่อกับแม่ไปส่งหนูที่โรงเรียนไม่ได้นะพอดีพ่อกับแม่ต้องรีบไปทำงานเดี๋ยวพ่อให้พี่อุ๋งอิงอ่ะไปส่งหนูที่โรงเรียนแทนนะ
แล้วพ่อกับแม่ไม่อยู่กินข้าวเช้ากับหนูก่อนเหรอ
เธอลีดก็พ่อบอกแล้วไงลูกว่าวันนี้เรายุ่งแล้วก็จะรีบไป ไปเถอะพี่เดี๋ยวรถติด
อิงฝากด้วยนะอย่าดื้อนะลูก
นั่งแท็กซี่ไปส่งน้องเลยนะ
ได้ค่ะ อ่ะคุณหนูรีบกินข้าวได้แล้วเดี๋ยวก็ไปสายหรอก
ไม่เอาอ่ะหนูไม่กิน
นี่ ถึงเวลากินก็กินไปสิเดี๋ยวปวดท้องเป็นอะไรขึ้นมาแล้วพ่อแม่มาด่าฉันจะทำไงฮะ
ปวดท้องสิดี พ่อแม่จะได้มาสนใจหนูบ้าง
โอ้ย นี่เอาสมองส่วนไหนมาคิดฮะ วันวันเวลาเขาแทบจะไม่มีเวลาให้แกเลย ถ้าแกเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาคงปล่อยให้แกตายตายไปเลย
ไม่กิน
กินเข้าไป
ไม่กิน
นี่ เธอ
ไม่กิน
กิน กินเข้าไป จะมาทำลุกขึ้นมา
ไม่กิน
ไม่กินใช่ไหม
ใช่
โอ๊ย โอ๊ย เหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อน นี่ เดินไปหยิบน้ำให้พี่กินสิ
อ้าวแล้วทำไมพี่ไม่ไปหยิบเองล่ะหน้าที่ของพี่ไม่ใช่หรอ
นี่ อีเด็กบ้า ฉันใช้ให้แกไปหยิบไม่ใช่แกมาย้อนฉัน บอกให้ไปหยิบก็หยิบสิ อ๋อ แล้วถ้าแกอยากกินขนมอ่ะแกก็หยิบหยิบมานะแล้วก็หยิบมาเผื่อฉันด้วย ไป
จ้ะ น้ำมาแล้วจ้ะ
เอ้ย นี่ ทำไมไม่รู้จักระวังเลยฮะ น้ำมันเปียกหมดแล้วเนี่ย
โอ๊ยขอโทษจ้ะเดี๋ยวหนูช่วยเช็ดให้
ไม่ต้อง ตรงเนี้ยฉันจัดการเองแกรีบไปทำการบ้านไป ถ้าพ่อแม่จะกลับมาแล้วการบ้านไม่เสร็จฉันจะโดนว่าเอา
พี่ช่วยสอนหนูหน่อย มันยากหนูทำไม่ได้อ่ะ พี่ช่วยสอนหนูหน่อย หนูบวกเลขไม่เป็น
โอ๊ย รำคาญอ่ะ จะพูดอะไรนักหนาเนี่ยไก่แค่การบ้านเลขเนี่ยนะ ก็เอามือขึ้นมานับสิแต่ถ้ามือมันไม่พอก็เอานิ้วตีนขึ้นมานับทำไมแกถึงได้โง่ขนาดนี้ฮะ อ๋อก็ถึงว่า โง่แบบเนี้ย พ่อแม่ถึงไม่สนใจ
หนูจะฟ้องพ่อว่าพี่ว่าหนูโง่
นี่ แกกล้าฟ้องพ่อเหรอฮะ ถ้าแกไปฟ้องพ่อแม่ของแกนะ ฉันตีแกตายแน่ รีบขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็รีบขึ้นไปนอนได้แล้วและถ้าแกไม่หลับนะ ฉันจะเอายานอนหลับให้แกกิน
แต่หนูยังไม่ง่วง
นี่ยังไม่ง่วงเหรอ
โอ๊ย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 
ยังไม่ง่วงเหรอ นี่ยังไม่ง่วงยังไม่ง่วงเหรอยังไม่ง่วงเหรอ
โอ๊ย โอ๊ย
ยังไม่ง่วงเหรอฮะ
โอ๊ย
ฮะจะหลับไหม
ปล่อยหนู ทำไมพี่เขาต้องแกล้งเราด้วยอ่ะ
คุณ สงสัยลูกจะหลับแล้วอะเราอย่ากวนลูกเลยดีกว่านะ
ถ้าอย่างนั้นก็ได้พี่ อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปอาบน้ำดีกว่าเหนื่อยมาทั้งวันแล้วอะ
พ่อจ๋า แม่จ๋า
อ้าวลูก หนูยังไม่หลับเหรอ หรือว่าพ่อกับแม่เข้ามากวนก็เลยตื่น
ไม่จ้ะ พ่อแม่หนูมีอะไรจะถามหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ถามอะไรลูก
พ่อกับแม่ทำงานได้เงินเยอะไหม
หึ หนูถามทำไมอ่ะ
ก็ต้องเยอะสิลูก พ่อกับแม่ทำงานทุกวัน เก็บเงินได้เยอะ เพื่อที่ลูกจะได้เรียนสูงๆ แล้วเวลาหนูอยากจะได้อะไร พ่อกับแม่ก็ซื้อให้หนูได้ไงคะ
เงินพวกนี้อาจจะไม่มาก แต่หนูขอซื้อเวลาพ่อกับแม่สักหนึ่งวันจะได้ไหมจ๊ะ ให้พาหนูกินอาหาร สอนการบ้านหนู พาหนูเข้านอน หนูขอซื้อเวลาพ่อกับแม่สักหนึ่งวันจะได้ไหมจ๊ะ
โอ้ลูก
โอ๊ย หนูเจ็บ
เป็นอะไรอะลูกไหนพ่อดูสิ นี่ นี่มันรอยช้ำอะไรอะ หนูไปทำอะไรมา
เออ คือ หนูหกล้มที่โรงเรียนนะจ๊ะ
หกล้มเหรอ ทำไมพ่อไม่เห็นรู้เรื่องนี้เลยอะ นี่ก็มีอีกรอยหนึ่ง ทำไมมันเยอะขนาดนี้อะลูกหกล้มอะไรเนี่ย โอ้ลูก
Morning ค่ะคุณผู้ชาย อ้าว แล้วคุณหนูยังไม่ลงมาอีกเหรอคะ ให้ฉันขึ้นไปตามให้ไหมคะ
ไม่ต้อง ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอ
เรื่องอะไรอะคะ
เธอดูนี่
เออ
ตอนเนี้ย ที่บ้านฉัน ติดกล้องวงจรปิดไว้ทั้งหมดแล้ว ฉันรู้เรื่องทุกอย่างแล้วที่เธอทำร้ายร่างกายลูกของฉัน รอยเขียวช้ำบนตัวลูกของฉันเนี่ย มีเยอะมาก ทำไมเธอถึงทำกับลูกฉันได้ขนาดนี้ฮะโอ้อิง
เออ คุณผู้ชายคะ คือฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ ยกโทษให้ฉันด้วยนะคะคุณผู้ชาย
ฉันจะแจ้งตำรวจ และลากเธอเข้าคุก
คุณผู้ชายคะอย่าทำเลยนะคะ ฉันฉันขอโทษจริงๆค่ะคุณผู้ชาย ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ
ไม่ต้องพูดแล้ว ฉันตัดสินใจไปแล้ว
พ่อ อย่าจับพี่เขาส่งตำรวจเลย
ทำไมล่ะลูก เขาทำร้ายหนูนะลูกนะ
แต่พี่เขาก็เลี้ยงดูหนูเวลาที่พ่อแม่ไม่อยู่ อย่าจับพี่เขาส่งตำรวจเลยนะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชาย ยกโทษให้ฉันด้วยนะคะ
พี่เขาคงแค่ทำพลาด
ก็ได้ ครั้งนี้ฉันจะให้อภัยเธอ ไม่จับเธอส่งตำรวจ เพราะว่าเห็นแก่ลูกฉัน แล้วก็เห็นกับสิ่งดีๆที่เธอดูแลลูกฉันมาตลอด แต่ว่าฉันจะไล่เธอออก
เอ่อ ถ้าไล่ฉันออกแล้ว ใครจะมาดูแลคุณหนูอะคะ
เธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ฉันกับพี่ป๊อกอะจะแบ่งเวลาดูแลลูกฉันเอง ออกไปได้แหละ
ค่ะค่ะค่ะ คุณหนู ดูแลตัวเองดีนะคะ แล้วก็พี่ขอโทษอีกครั้งนะคะ
ค่ะ
ไปนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มานี่ลูก พ่อขอโทษนะลูก ที่พ่อกับแม่เนี่ย ดูแลหนูไม่ดีทำให้หนูต้องเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้
ต่อไปนี้พ่อกับแม่สัญญานะ ว่าจะมีเวลาอยู่กับหนูมากขึ้น ดีใจไหม
ค่ะ
งั้นวันนี้เนี่ยเราไปเที่ยวกันดีกว่า
ดีเลยค่ะ
สวนสนุกไหม
อืม
ดีไหม
ดีเลยค่ะ
โอ้ยแต่พ่อรู้สึกเหนื่อยไม่ไปก็ได้
อืม
รอเล่น <laughs> ไปไหม
ไปค่ะ
ไปสิ
ลูกเราก็คือลูกของเรา คงไม่มีใครรักลูก